โอ้ ปลาร้าเป็นตอนเลย
ตัวก็มีค่ะ ปลากระดีอร่อยมากค่ะ เชิญเลยจ้า เชิญเลยจ้า ปลาร้าบองนะคะ มีแบบดิบ อันนั้นมันจะเป็นปลาร้าบองแบบดิบ แล้วก็มันจะมีแบบเป็นตัว แล้วก็จะฝาทองเป็นแบบสุกค่ะ จ้ะ จะมีสามชนิด สายฉีกก็แบบหมูที่เขียนว่าบองฉีก วันนี้เรามีเมนูพิเศษไปถึงนี่นะคะ ข้ามมาดูลูก วันนี้เราทำน้ำพริกปลาฉลาด ทำเป็นแพ็คเป็นถุงเป็นเซ็ตอย่างนี้ค่ะ แพ็คละ 50 บาทค่ะ นะคะ ใครที่ซื้อไปก็เป็นถุงแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมีหน่อย มีไส้อั่ว แหนม กุนเชียงวันนี้ โอ้แม่ มันยากต้องดำมือเดียวเลยนะ ผัดหมี่ร้อนๆ จ้า ขอน้ำ ขอแม่ ผัดหมี่ร้อนๆ นะจ๊ะ น้ำพริกปลาฉลาด อร่อยอร่อยจ้า
เอาผัดหมี่กล่องนึงค่ะ
หมี่กล่องนะคะ
ก่อนได้นะจ๊ะ อันนี้มีกล่องนึงนะคะ พี่มี 10 บาทไหมคะ ขออนุญาตนะ
มีไหมคะ
ให้ 100 ให้หนู 100 จะเอาอะไร
ต่อเลย นี่ออกก่อนนะ